ครับทุกท่านครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชม วิธีการนะครับในการเปลี่ยน ปืนเซ็นทรัลล็อคนะครับประตูรถยนต์ วีโก้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเซ็นทรัลล็อคที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเดิมทีนั้นเป็น ตัวมือหมุนนะครับไม่มีเซ็นทรัลล็อคกระจกมือหมุน นะครับล็อกด้วยกุญแจนะครับทีนี้มันเกิดอาการเสียก็คือมันมันมันไม่ล็อกนะครับเราก็ทำการซื้อปืนล็อก ตัวใหม่นะครับมาใส่ครับสำหรับวิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการถอด น็อตนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันจะมีน็อตอยู่สองตัวครับที่เราถอดออก เมื่อเราถอดน็อตออกแล้วนะครับ ให้เราทำการแกะ นะครับ ข้างประตูออกเลย แกะแล้วยกออกเลย ก็ในส่วนของ อ่าเซ็นทรัลล็อคตัวเดิม นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ ทำการแกะ ตัวนี้นะครับจะเป็นฝั่งคนขับ จะมีอยู่ ห้าสายด้วยกัน นะครับเราก็ แกะนะครับถอดสายออกเลย ครับ สายออกเลย แล้วเราก็ทำการนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ มันจะมีน็อตยึดอยู่สองตัวนะครับที่ตัวปืนเซ็นทรัลล็อค ครับ ทำการถอดออกมาเลย นี่เป็นลักษณะนี้นะครับจะมีห้าสาย จากนั้นนะครับให้เราทำการ ใส่ นะครับปืนเซ็นทรัลล็อค ตัวใหม่ นะครับที่เรา ทำการซื้อมานะครับนะครับอุปกรณ์ก็จะ ประมาณนี้นะครับ การเสียบสายนะครับก็เสียบตามสีเลย นะครับ ดำ ดำใส่ดำนะครับ ขาวใส่ขาว น้ำตาล ไล่ตามสีเลยนะครับ เขียว ฟ้านะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับ ลองทดสอบ ดูก่อนนะครับ ทำงานนะครับ เราทดสอบดูแล้วนะครับ เซ็นทรัลล็อค ทำงานปกติ นะครับอย่าลืมนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเอาของเดิมหรือของใหม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมใช้ของเดิมนะครับเพราะว่า มันทำการดัดไว้แล้วนะครับ ก็ต่อ น็อตก็ใส่ที่รูเดิมได้เลย นะครับ ขันให้แน่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ ใส่เข้าไป ลองขันให้แน่น เอาขันเราตั้งระยะดูก่อนนะครับ เมื่อเราได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการ พัน พันสายนะครับ พันสาย ด้วยเทปดำ เพื่อป้องกันการหลุดและก็ มันอาจจะ สั่นสะเทือนนะครับหลุดหรือได้รับความเสียหายได้ครับก็พันเทปดำ ก็ติด พันติดให้ดีนะครับ นะครับอย่าลืมเช็ค ความเรียบร้อยนะครับความแน่นของ น็อตนะครับแต่ละตัวให้ดีจากนั้นก็ปิด ตัวแผ่นพลาสติก นะครับ กลับคืน แล้วก็ยก ประตูนะครับ ใส่ กลับเข้าไปที่เดิมได้เลย ครับ ตอนนี้ก็ทำการ ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาดูนะครับ ดู นะครับ การล็อกนะครับเรากด ปลดล็อก กดล็อกนะครับ กดล็อก กดปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดประตูนะครับ เรา กดล็อกนะครับ กดเปิดล็อกนะครับอ่า นะครับ สัญญาณ ไฟกระพริบ สองครั้ง นะครับ ปลดล็อก หนึ่งครั้งกดล็อก นะครับปกติ นะครับ อ่า ครับล็อก ปลดล็อกนะครับ ครับก็ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับในการ เปลี่ยนนะครับปืนเซ็นทรัลล็อกนะครับของรถยนต์นะครับถ้า ท่านใดรับชมแล้วนะครับ ได้ความรู้นะครับก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ